ในวันนี้ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีและทักทายแฟนๆคอบอลชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ สำหรับผลของเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ 16 ทีมในเกมคู่แรก ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ ทางฝั่งของคลับบรูชก็ยังคงเสมอให้กับแอสตันวิลล่าอยู่ที่สกอร์1-1 และในวันนี้เราก็จะมาตามกันต่อกับอีก 4 คู่ที่เหลือกับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกกับโปรแกรมประจำวันพุธที่ 5 มีนาคม 2568 และ 2 คู่ที่ผมก็ได้เลือกมาวิเคราะห์ก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็ต้องโคจรมาเจอกันเองกับทีมห้างยาเลเวอร์คูเซ่น ส่วนอีกหนึ่งเกมครับก็จะเป็นศึกบิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้ โดยจ่าฝูงของลีกเอิงฝรั่งเศส ทีมที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงก็จะเปิดสนามปาร์คเดอแปงรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูล ซึ่งในเกมนัดแรกของทั้งสองคู่ทีมไหนจะเป็นฝ่ายที่คว้าชัยและกุมความได้เปรียบไปได้ก่อนนั้น เราก็มาตามลุ้นและตามเชียร์ไปพร้อมๆกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูสถิติและแนวทาง ผมก็อยากจะขอฝากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดหัวใจในคลิปของศุภชัย บอลเด็ดที่มีมาฝากกันด้วยนะครับ และถ้าหากพี่ๆท่านใดยังไม่ได้กด subscribe ให้กับทางช่องของเรา ในตอนนี้ศุภชัยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกันไว้ด้วยครับ สำหรับในเกมคู่แรกเราก็จะมาอยู่กันที่สนามอาริอันส์อารีนาในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมัน โดยในเกมคู่นี้ก็จะเป็นการโคจรเจอกันเองของจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกาอย่างทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกพวกเขาก็จะพบกับทีมรองจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกาอย่างเลเวอร์คูเซ่น และสำหรับราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มาในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา 0.75 สำหรับอันดับตารางคะแนนในเกมลีกของทั้งคู่นะครับแม้ว่าทั้งสองทีมจะลงเตะไปทั้งหมด 24 เกมเท่ากัน แต่ในตอนนี้ทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกพวกเขาก็มีอยู่ทั้งหมด 61 คะแนน ส่วนทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นเองก็มีอยู่เพียงแค่ 53 คะแนนเท่านั้น ซึ่งก็เพราะว่าผลงานจาก 5 เกมหลังสุดครับบาเยิร์นมิวนิกก็ยังสามารถเก็บมาได้ถึง 13 คะแนน โดยที่ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นเอง 5 นัดหลังสุดพวกเขาก็เก็บมาได้ที่ 11 คะแนน แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปที่ให้มาจากเรทราคาแรกนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมาลองย้อนดูสถิติผลงานเก่าๆ ถ้าจะนับเฉพาะกับผลงานในเกมแชมเปี้ยนลีกแล้ว ทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในเกมที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นต่อ ผลงานที่เคยทำกำไรกินราคาให้กับนักทุนได้ก็ยังคงมีอยู่ถึง 64% จากเรทราคา 0.75 ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นครับในเกมที่พวกเขาเคยถูกมองว่าเป็นรอง สถิติผลงานเก่าๆที่ออกมาเลเวอร์คูเซ่นก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักทุนมาได้เพียงแค่ 36% เท่านั้น และสำหรับสถิติผลงานภาพรวมของทั้งสองทีมในช่วง 5 เกมนะครับ ผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นที่ทำได้พวกเขาก็เก็บชนะมาได้ 3 เกมแล้วก็มีเกมที่หลุดเสมอมาในเกมลีกที่เจอกับเลเวอร์คูเซ่นมา 1 เกม และอีก 1 เกมครับก็เป็นเกมเพลย์ออฟของศึกแชมเปี้ยนลีกในนัดที่ 2 ที่ต้องเจอกับเซลติกโดยนัดนี้ก็จบไปที่สกอร์1-1 ส่วนผลงานใน 2 นัดหลังสุดบาเยิร์นมิวนิกก็ยังเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมติดต่อกัน จากการเปิดบ้านถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ที่สกอร์4-0 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดก็จะบุกไปถล่มทัพม้าขาวสตุ๊ตการ์ดมาได้อีกที่สกอร์3-1 ส่วนผลงานของทางฝั่งผู้มาเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ผลงานของพวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครมาในช่วง 5 เกมเหมือนกับทางฝั่งเจ้าบ้าน แต่ทว่าผลงานของทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นเอง พวกเขาก็มีเกมที่หลุดเสมอมาถึง 3 เกมติดต่อกัน ให้ทั้งโคโลน วอล์ฟบวก กับบาเยิร์นมิวนิก แต่ทว่าผลงานใน 2 เกมหลังทางฝั่งของผู้มาเยือนเลเวอร์คูเซ่นก็กลับมาแก้ตัวได้สำเร็จด้วยการเก็บมาได้ถึง 6 คะแนนเต็ม จากการบุกไปเอาชนะโฮสไตน์คิวมาได้ที่สกอร์ 2-0 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดก็จะบุกไปอัดทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาได้อีกถึงสกอร์ 4-1 และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับ นอกจากเกมที่ทั้งคู่ก็เพิ่งเจอกันมาแล้วก็เสมอกันไปในเกมลีกที่สกอร์ 0-0 ผลงานที่เหลือจาก 9 เกมจากการเจอกันทั้งหมดใน 10 เกมนั้น ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกและเลเวอร์คูเซ่นเองก็ต่างฝ่ายต่างเก็บชัยชนะไปได้ทีมละ 3 เกม แล้วผลที่เหลือของทั้งคู่ก็ยังจบลงที่ผลเสมอไปอีก 3 เกมด้วยกันครับ ซึ่งถ้าเราจะมาสังเกตผลงานในการเจอกันในช่วงหลังๆ ทางฝั่งเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่สามารถจะทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว และสถิติที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างในการเจอกันนะครับ 4 ครั้งหลังสุดทั้ง 2 ทีมนี้เจอกัน ผลสกอร์ที่ออกมาก็มักจะจบลงด้วยสกอร์ต่ำทั้งหมด เรามาดูการจัดทัพ line up 10ตัวจริงของคู่นี้กันต่อนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพเสือใต้ พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังคงใช้งานทางด้านมานูเอล นอยเออร์ ปราการหลัง 4 ตัวในนัดนี้ก็ประกอบไปด้วย คอนราด ไลเมอร์ ดาโย อุปเมกาโน คิมมินแจ และอัลฟอนโซ เดวี คู่ 2 มิดฟิลด์แดนกลางในนัดนี้ก็ใช้งานทางด้านลีออน กอเลสกายืนคู่กับโชชัว คิมิส 3 ตัวรุกก็จะเป็นทางด้าน เรอรอย ซาเน่ ไมเคิล โอลิเซ่ และยามาล มูเซล่า ส่วนในตำแหน่งหน้าเป้าครับ ในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังคงเลือกใช้งานทางด้านแฮร์รี่เคนลงสนามออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริง ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูก็จะออกสตาร์ทโดยมาเตโควัช 4 ปราการหลังในเกมวันนี้ก็จะประกอบไปด้วย นอร์ดีมูอิเกเล่ ชุตทานทา แทบมองแอสโซบา และปิเอโรอินคาปี ส่วน 2 มิดฟิลด์แดนกลางครับ ในเกมนัดนี้ทางฝั่งทีมเยือนก็จะเลือกใช้งานกรานิตชาก้ายืนคู่กับ XCL ปราซิออส ส่วน 3 แนวรุกก็จะเป็นหน้าที่ของเจเรมี่ฟิมปง อเล็กซ์ กิลมาโด และฟอเรียนเวตส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับ ในนัดนี้ทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นก็ยังคงเลือกใช้งานทางด้าน นาธานเทลล่าลงสนามออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงในตำแหน่ง false nine แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาที่ให้มานะครับ เรทราคาในตอนนี้ก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา 0.75 แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูจากกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ แม้ว่ากระแสในการปรับตัวในเรทการจ่ายราคา1คูณ2ของทางฝั่งเจ้าบ้านและทางฝั่งทีมเยือนก็อาจจะมีการขยับปรับตัวลดลงเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะมาดูจากกระแสในการปรับตัวที่เยอะที่สุดในตอนนี้ ก็จะเป็นเรทราคาที่ออกมาในผลเสมอที่มีการปรับตัวลงมามากที่สุดในตอนนี้ครับ และก็แน่นอนครับว่าจากกระแสที่ออกมามันก็ยังคงสอดคล้องกับสถิติผลงานในการเจอกันทั้งหมด ซึ่งก็อย่างที่ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วว่า 6 ครั้งล่าสุดถ้าคู่เจอกัน นอกจากที่บาเยิร์นมิวนิกจะไม่เคยเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นมาได้แล้ว ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ยังต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เลเวอร์คูเซ่นไปถึง 3 เกม โดยก็ไม่มีเกมไหนที่พวกเขาสามารถกินราคามาได้เลยแม้แต่เกมเดียว และแถมในตอนนี้ราคาแฮนดิแคปไมกันก็ยังให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเหนือกว่าอยู่ที่ราคา 0.75 อีก เพราะฉะนั้นในเกมคู่แรกเลือกวางทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นเด่นที่สุดแล้วครับกับการชี้ชัด เกมคู่ที่ 2 เราก็จะมาอยู่กันที่สนามปาร์คเดอแปงในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งในเกมนั้นนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ต้องโคจรมาพบกับทีมดังจากลีกเมืองผู้ดีอย่างหงแดงลิเวอร์พูล และสำหรับแฮนดิแคปราคาไมกันที่เปิดมาในคู่นี้เรทราคาแรกก็ให้ทั้งคู่อยู่ที่ราคาเสมอกันครับ สำหรับในคู่นี้ถ้าเรามาดูสถิติผลงานในการเจอกันในครั้งเก่าๆที่ออกมา ทั้ง2ทีมก็เคยเจอกันมากันเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับในเวทียุโรป และผลที่ออกมาก็เป็นการที่ถ้าหากทีมไหนได้เป็นฝ่ายที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเอง ก็จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ ซึ่งผลที่ออกมาในการเจอกันในรังแอนฟิลด์นั้นลิเวอร์พูลก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ที่สกอร์ 3-2 ส่วนในเกมที่ทั้งสองทีมเจอกันในสนามปาร์คเดอแปง ก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ที่สกอร์ 2-1 แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงนี้ ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านตลอด 10 เกมก็ยังคงทำได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ แม้ว่าในฤดูกาลนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเองก็อาจจะต้องเสียตัวหลักออกไป โดยผลงานที่ทำได้ก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้ถึง 10 เกมติดต่อกัน และที่สำคัญปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ยังระเบิดประตูใส่คู่แข่งไม่ได้ถึง 22 ประตูมาในช่วง 5 เกมหลังสุด ส่วนผลงานที่สำคัญของทางฝั่งเจ้าบ้านในช่วงนี้ ก็จะเป็นเกมที่พวกเขาเปิดบ้านถล่มแบสมาได้ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟมาถึงสกอร์ 6-0 แล้วในเกมนัดถัดมาก็ยังบุกไปเอาชนะทีมคู่ปรับอย่างโอลิมปิกลียงมาได้อีกที่สกอร์ 3-2 และผลงานที่โดดเด่นอีกหนึ่งนัดก็คือเกมในนัดล่าสุด ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะลิวมาได้ถึงสกอร์ 4-1 ซึ่งถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนนะครับ ผลงานของทัพหงแดงลิเวอร์พูลในช่วง 5 เกม ก็ถือว่ามีอยู่ 2 เกมที่พวกเขาก็ยังมีเกมที่สะดุดแผ่วเสมอกับคู่แข่งอยู่ และที่สำคัญในเกมที่ลิเวอร์พูลสะดุดเสมอให้กับเอเวอร์ตันและแอสตันวิลล่านั้น ก็ยังเป็นเกมในเยือนของพวกเขาทั้ง 2 เกมติดครับ ส่วนผลงานของลิเวอร์พูลใน 2 เกมหลังสุดทำได้ ผลงานที่ออกมาก็เป็นเกมที่บุกไปเอาชนะทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ที่สกอร์ 2-0 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุด พวกเขาก็จะเปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะสาลิกาโดนิวคาสเซิลมาได้ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สกอร์ 2-0 เราสลับมาดู line up 11ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงพวกเขาก็จะจัดทัพมาระบบ 4-3-3 ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังคงออกสตาร์ทโดยทางด้านจานจิ ดอนนารุมา สี่ปราการหลังแผง back four ในเกมนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยอาชราฟ ฮาคิมี มาคินยอส วิลเลียม ปาโช และนูโน เมนเดส ส่วน 3 มิดฟิลด์แดนกลางก็จะเลือกใช้งาน ฟาเบียนส์ ลุย วิตินยา และเจ้าเนเวส ส่วน 3 แนวรุกครับ ในเกมนี้ก็จะเลือกใช้งาน คริชา ควาลัสเคเลีย แบดลี่ บาโคล่า และอุสมาน เดเบเล่ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนทัพหงแดงลิเวอร์พูลครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูก็ยังคงออกสตาร์ทโดยทางด้านอาริซงเบเกอร์ 4 back four ครับ ก็จะมีทั้งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน อิบราฮิมา โคนาเต้ เวอร์จิล ฟานไดและแอนดรูโรเบร์ตสัน 2 มิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นทางด้านไรอัน กาเวนแบกยืนคู่กับอเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ 3 ตัวรุกในเกมนั้นนี้ครับ ก็จะเลือกใช้งานโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โคนี่ กักโป และโดมินิก สโบสไล ส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าครับ ลุย ดิอาส ก็ได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริง สำหรับในคู่นี้ครับ ถ้าเราจะมาดูจากราคาแฮนดิแคปไม้กั้นที่ให้มานั้น ก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกัน แต่ถ้าหากเราจะไปดูจากกระแสของทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงมากกว่า เพราะในตอนนี้ถ้าเราจะมาดูฟอร์มของทางฝั่งเจ้าบ้าน ก็ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังร้อนแรงเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังที่พร้อมใช้งานทุกจุด รวมถึงผลงานอันร้อนแรงที่ก็เก็บชนะมาได้ 10 นัดรวดทุกรายการ และแม้ว่าในตอนนี้ครับลิเวอร์พูลก็อาจจะมีเวลาเตรียมความพร้อมเต็มที่ เพราะพวกเขาก็ได้พักมา 7 วันเต็มๆ แล้วก็น่าจะทำให้สภาพร่างกายก็เริ่มกลับมาฟิตเต็มร้อยแล้ว แต่การที่ต้องบุกไปเยือนทางฝั่งเจ้าบ้านที่มีความร้อนแรงแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมจึงมองว่าในเกมนัดแรกที่คู่เจอกัน โอกาสที่จบลงด้วยผลเสมอกันนั้นก็มีโอกาสที่สูงเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าหากจะเลือกถึงความได้เปรียบในเกมนัดนี้ ผมก็ยังคงยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงก็น่าจะเป็นทีมที่น่าเชียร์มากกว่าอยู่ดีครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่ปารีสยิงแสกหน้า ก็จบไปแล้วนะครับ กับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดกับช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้ และถ้าหากพี่ท่านใดมีความคิดเห็นหรือข้อมูลที่อยากจะแชร์กันเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปของเรากันด้วยนะครับ ในตอนนี้ผมก็ขอลาไปก่อน แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปกันนะครับ สวัสดีครับ